ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามี Toyota Legender ครับรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกจากโชว์รูมมาเลยนะครับ ดิ่งมาที่นี่เลยครับ มาจัดชุดเลยครับ Audison Voce ครับ Audison Voce ครับ ระบบจะเป็นสายแลนและ fiber optic นะครับ sub ของ JL Audio นะครับ Alpine Halo nine ครับ Gen สามชนโลงเลยทีเดียวครับ Halo nine Gen สามครับลูกค้าชื่นชอบในระบบ Hi-Res นะครับ Alpine ครับ Hi-Res ปีศาจครับ UX M ศูนย์ แปด นะครับ Apple ที วี นะครับ เอ ไอ Android ครับ คุณลูกค้าเล่นทั้ง Android และ Apple เลยนะครับ แหลมปีศาจครับ Supremo Piccolo ครับ แหลมปีศาจ Supremo Piccolo ครับ Audison Bit one HD Virtuoso ตัวท็อปสุดครับ Hi-Res เช่นกันนะครับ ปรับจูนโดย Audison Bittune นะครับ และตรวจสอบโดย robot ของเรานะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ damp รอบคันครับ ใส่ได้เท่าไหร่ใส่เข้าไปครับ คุณลูกค้าว่างั้นครับจะสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับนี่ก็ damp ในนอกเลยนะฮะท่านผู้ชมครับภายในด้วยโอเคครับโอเค Audison Voce กระลมเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับโอเคอันนี้ก็ต้องโป๊เข้ารูปนะครับ เออโอเค Legender คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นระบบสายแลนเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็เล่น เอฟ ไอ อาร์ Mode ครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสูงสุดของ Audison เลยนะครับ โอเค แล้วก็แหลมปีศาจครับ Supremo Piccolo นะครับ แล้วก็ Audison Voce นะฮะ sub ของ JL นะครับ ลงตัวจริงๆครับ System นี้นะครับ จอนั้นเราก็ใส่ เอ ไอ Box Android ด้วยนะครับ เพื่อให้สามารถเล่น YouTube ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายเลยนะฮะ ทัชสกรีนบนจอเดิมของ Alpine Halo ไนน์ ได้เลยนะครับ โดยกล้องนะครับก็ยังคงอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ กล้องของ Fortuner นะครับ รอบคันอ่าโอเค เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันดูครับ
Has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, won't you Stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, all the mountains will crumble into the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't even shed a tear. Just as long as you stand
โอเคครับ
by me.
ไปแนวจังหวะแดนบ้างครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห sub แก้วนั้นลึกจริงฮะ โอเคครับ โอเคแล้วลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Dr.Sound อนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ